กว่าฟันน้ำนมของลูกจะขึ้นนะคะ ก็ประมาณ 6 เดือนจะทยอยขึ้นจนครบ และอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงอายุ 11-12 ปีค่ะ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้คุณพ่อและคุณแม่นะคะ ต้องดูแลสุขภาพช่องปากและฟันของลูกให้มากที่สุด อย่าคิดว่าฟันน้ำนมเดี๋ยวก็หลุดไปไม่ต้องใส่ใจมาก แต่จริงๆแล้วการมีเหงือกและฟันน้ำนมที่แข็งแรงจะส่งผลกับฟันแท้ที่ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฟันน้ำนมจะกันที่ไว้เพื่อฟันแท้ขึ้นมาอย่างแข็งแรงและเป็นระเบียบ ถ้าช่วงนี้ลูกมีฟันผุหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเหงือก มีอาการเจ็บในช่องปาก หรือฟันจนไม่อยากเคี้ยวอาหาร หรือไม่อยากกินอาหาร จะส่งผลต่อภาวะโภชนาการ อาจจะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ หากมีฟันน้ำนมหลุดไปนานก่อนฟันแท้ที่จะขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ฟันแท้ขึ้นไม่เป็นระเบียบ การดูแลสุขภาพช่องปากของลูกก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เราลองมาทำตามคำแนะนำนี้เลยค่ะ ช่วงแรกเกิดนะคะ ที่ฟันยังไม่ขึ้น คุณแม่สามารถทำความสะอาดช่องปากให้ลูกโดยใช้ผ้าสะอาดนุ่มๆ เช็ดทำความสะอาดเหงือกลูกเบาๆ หลังดูดนม โดยเช็ดจากกระพุ้งแก้มและลิ้น ต้องมั่นใจว่าผ้าสะอาดที่ใช้เช็ดช่องปากลูกสะอาดอย่างเพียงพอ เด็กอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ฟันน้ำนมจะเริ่มขึ้น ก่อนฟันน้ำนมจะขึ้น ควรพาลูกไปพบทันตแพทย์ เพื่อให้ได้ฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุ เมื่อฟันน้ำนมขึ้น ก็ควรใช้ผ้าพันนิ้วถู ส่วนตรงที่มีฟันขึ้น ก็ให้เอาแปรงสีฟันไปแปรง เด็กอายุ 1-3 ปี ช่วงนี้ฟันลูกจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็เริ่มขึ้นมาเต็มช่องปากแล้ว คุณแม่ยังต้องแปรงฟันให้ลูกต่อไป จนกว่าลูกจะอายุประมาณ 4-5 ขวบ เพราะว่าเด็กในช่วงวัยนี้กล้ามเนื้อข้อมือยังไม่แข็งแรง คุณแม่จะต้องทำความสะอาดช่องปากให้ลูกไปเรื่อยๆ เด็กอายุ 3-4 ปีลูกๆเริ่มแปรงฟันได้เองแล้ว แต่ยังต้องคอยตรวจเช็คหลังแปรงฟันทุกครั้งว่าลูกแปรงฟันได้สะอาดหรือไม่ นอกจากนี้นะคะ ควรพาลูกไปพบคุณหมอฟันเป็นประจำเพื่อตรวจเช็คสุขภาพช่องปากของลูก รวมทั้งรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพช่องปาก เพราะเด็กวัยนี้จะชอบกินขนมของขบเคี้ยว การที่เราทำความสะอาดช่องปากให้ลูกตั้งแต่แรกเกิด เพื่อฝึกให้เขามีนิสัยในการรักการแปรงฟัน เป็นสิ่งที่ปูพื้นฐานให้เขาไปสู่การมีสุขภาพช่องปากที่ดีไปตลอดชีวิต
ค่ะก็ครั้งแรกเลยก็ไม่รู้ว่าจะต้องดูแลสุขภาพช่องปากของลูกยังไง แต่ว่าพอได้ไปหาคุณหมออย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำตั้งแต่ดูแลเหงือกตั้งแต่ฟันของลูกยังไม่ขึ้นเลย แล้วพอเราได้ดูแลตามคำแนะนำของหมอก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีได้ผลลัพธ์ที่ดี เด็กๆก็รักการแปรงฟันตั้งแต่แรกเริ่มเลย พอเขาเริ่มมีฟันเนี่ยเขาจะชอบที่จะแปรงฟันนะคะ ทุกวันนี้เด็กๆก็มีสุขภาพช่องปากที่ดีค่ะ